สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มที่การงานก่อนเลยนะคะนะ ตามหน้าไพ่นี้ทุกสาขาอาชีพเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ นะ ในบางท่าน เจองานยุ่งเจอเอ่อ คู่แข่งสารพัด ก็ พักซะบ้างก็ได้นะคะ พักผ่อนไปหาหมอนวดนวดสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน หรือไม่ก็พักผ่อนที่บ้านเลยก็ได้ เนาะ เพราะว่าบางท่าน อยู่ห่างไกลจากบ้านด้วยนะคะ นะ คือดวงมันจรจริงๆอะค่ะนะ แต่การจรครั้งนี้ทำให้คุณ มีเงินมีงานที่ดี มั่นคงด้วยล่ะนะคะ แต่การช้อปปิ้งการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายให้กับตัวเองก็เบาๆหน่อยนะคะนะ เพราะว่า คือ ตรงนี้มันเป็นเดทอะค่ะ มีมีมันเป็นเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องคุณต้องอาจจะต้องหยุดเพราะสุขภาพคุณแย่ก็ได้ นะคะ อาจจะไม่หยุดเพราะว่า งานยุ่งคู่แข่งเยอะ มันมันรับไม่ไหวขอพักสักหน่อยอาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพที่ไม่ดีทำให้คุณต้องหยุดเข้าโรงพยาบาล นะคะ ตรงนี้ต้องระวังเลยนะ เพราะมันขึ้นมาอย่างเงี้ย รอดยาก รอดยาก แต่หายนะคะ ไม่ต้องห่วง นะ ไม่ต้องห่วงรักษาหายค่ะ ในบางท่านดีมากเลย ทำงานสองอย่าง ลำไพ่พิเศษนะคะ ทำมาหากินเกี่ยวกับอาหารนะคะ ของสวยของงาม อาหารเกี่ยวกับการเดินทางไปได้ดีเช่นกันค่ะ นะคะ เรียงอย่างเงี้ยเลย นะ เหนื่อยหน่อยก็พักสักนิดนึงก็ได้ แต่ในบางท่านไม่นะคะ ในบางท่านก็ อืม เหมือนจะ พักยาวเลยหยุดเลย ไปไม่รอดอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ แต่การเงินไม่ต้องห่วงการเงินคุณดีนะคะ นะ อืม ที่ไปไม่ได้น่าจะเป็นกิจการเกี่ยวกับอาหาร มากกว่า นะคะ คู่แข่งก็เพียบเลยอะไรอย่างนี้ นะ ไม่เป็นไรค่ะ อาชีพสำรองคุณจะช่วยได้ ส่วนกิจการเกี่ยวกับอาหารของสวยของงามก็ขอให้ใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รถนะคะ วิ่งส่งไปเลยก็ได้ ทำผมที่บ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ อ่า สร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาในโลกออนไลน์ ทำให้คน จดจำคุณได้ว่าคุณคือ ช่างเสริมสวย คุณคือแม่ค้าส้มตำ คุณคือ พ่อค้าขาย เอ่อ หมูกระทะ หมูจุ่ม นะ จัดชุดส่งถึงบ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้น ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ ตามหน้าไพ่นี้คุณอาจจะมีเกณฑ์หยุดอยู่ หยุดอยู่ นะคะ นะการเงินบอกไปแล้วนะคะ การเงินคุณดีเยี่ยมนะคะ อยู่ที่การปรับของคุณนะปรับ mindset ใหม่ นะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักคนโสดก่อน คนโสดช่วงนี้ขอให้ หยุดพักพิจารณาตัวเองสักนิดนึงว่าทำไมเราถึงโสด นะคะไพ่ของคุณขึ้นมาเป็น ใบของคุณตรงนี้คือ แปดถ้วยคืออภัพรักนะคะ คนโสดควรจะหยุดพิจารณาตัวเองว่าทำไมเราถึงโสด เราอ้วนเหรอ เราไม่สวยเหรอ เราใจร้อนไปหรือเปล่า ขี้หงุดหงิดหรือเปล่า เราชอบทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า นะ เราอาจจะดูไฮโซ ดูดีมากเกินไปหรือเปล่า อะไรอย่างนี้เป็นต้นพิจารณาตัวเองนะคะ นะ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว อืม ถ้าหากอยู่ห่างไกลกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าหากคุณเป็นฝ่ายผิด คุณจะต้องง้อ หนักหน่อยนะ นะ ก็ต้องง้อนะคะ แต่ถ้าเรา เราไม่ผิด แฟนเราเป็นคนผิดก็ อยู่ในบ้านละค่ะ อยู่ในบ้านเดียวกัน อยู่ในห้องเดียวกัน อยู่ในห้องเดียวกัน แต่อยู่คนละมุม แล้วก็ค่อยๆพูด แต่ตรงนี้ไม่อยู่คนละมุม อยู่คนละที่เลยอะตามนี้นะ อยู่ห่างกันนะคะ ก็อืม ค่อยๆคุยกันค่ะ นะ อืม มีปัญหาเรื่องทะเลาะกันคือเรื่องเอารักซ้อนนะคะ นะ แล้วก็เอามาทะเลาะกัน เนาะ ส่วนเรื่องที่จะติติงในหน้าไพ่นี้ คือการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน คือ ให้ใช้ สติปัญญาให้ดีนะคะ แล้วก็ อย่าไปหาเรื่องแย่เลยดีกว่า ถ้าหากว่าเขาพยายามที่จะ หาเรื่องเราแล้วก็ควร ถอยห่างดีกว่า เพราะว่ามันขึ้นมาคู่กันอย่างนี้นะคะ นี่คือเดทนะคะ นี่คือห้าไม้เท้า ไม้เท้าคือเรื่องงานล้วนๆนะ งานที่มันขัดแย้งยุ่งอีลุงตุงนัง ซึ่งมันอยู่ข้างบนของเดท อยู่ตรงกันตรงนี้ เนาะ เฉยดีกว่านะคะ เฉยดีกว่าเราเรา คือมันเป็นแค่เดือนนี้เอง นะ พอมันผ่านพ้นไปมันก็จะดีเอง ถ้าหากเรารู้สึกรู้รู้ว่าเราจะต้องอดทนอดกลั้นสักอย่าง นะ นี่คือเรื่องที่จะต้องติดติงในเดือนนี้ นะคะ เออ อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกไป ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะต้องดูสวยดูหล่อ เราจะไม่ทำตัวให้เป็นธรรมชาติมากจนเกินไป นะคะ นะ อ่า ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ